สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ สวัสดีคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ นี่คือไพ่เทพเสาร์นะคะ ไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เราจะมาดูกันนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ สัปดาห์นี้วันที่ 19 ถึงวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ ดวงการงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เราจะมาเริ่มจากการงานนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรคนที่เกิดวันเสาร์นะคะไพ่ใบแรกนะคะว้าวพระนางเบญจกัลยาณีนะคะ บุญหนุนนำบุญส่งผลนะคะ ให้การงานคุณราบรื่นนะคะ ไพ่ใบที่สอง พญาราชสีห์นะคะ น่าจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางหรือว่างานใหญ่ ๆ ที่ จะทำให้คุณมีชื่อเสียง หรือว่าเป็นที่รู้จักในสายงานนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสหรืออะไรเข้ามาก็เข้าร่วมและคว้าโอกาสนั้นไว้ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ พระพรหมฤาษีนะคะ การเลื่อนตำแหน่ง การเดินทาง การศึกษาต่อนะคะ โดดเด่นมากนะคะ การศึกษาต่อเพิ่มพูนความรู้ในระดับที่สูงขึ้นจะดีมากนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ เทพธิดาแมงป่องนะคะ ก็มีความวิตกกังวลอยู่เหมือนกันเนาะย้ำคิดย้ำทำไม่แน่ใจหรือว่ามีความแบบวิตกกังวลกับ ชีวิตหรือการงานหรือหน้าที่การงาน ก็ยังมีความวิตกกังวลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยวางนะคะ ปล่อยวาง ปล่อย ทำใจให้สบายนะคะ ช่วงนี้เหมือนนั่งสมาธิก็ดีนะคะ คุณจะ ตัดสินใจได้หรือปล่อยวางได้ อะไรที่ไม่ได้คาดคิดหรือแบบปล่อยวางได้แล้วเดี๋ยวงานดีๆจะเข้ามาหาเองด้วยบุญหนุนนำนะคะ ผู้ใหญ่เมตตา ให้งาน ผู้ใหญ่เมตตาเอาโอกาสดีๆมาให้ เอาของขวัญมาให้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะหมั่นสร้างบารมีด้วยการนั่งสมาธิแล้วการงานคุณจะประสบความสำเร็จ มีเส้นทางที่ดี มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ใครรองานอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะ แต่คุณก็มีความวิตกกังวลแหละเพราะฉะนั้นก็อย่าไปวิตกกังวลนะคะ งานใดมาโอกาสใดมาก็คว้าเอาไว้นะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ จะมีการแบบไต่ระดับพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เรามาดูความการเงินนะคะ การเงินสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะพญาสุครีพนะคะ มี จุกจิกค่าใช้จ่ายที่จุกจิกต้องใช้จ่ายในทุกๆวันนะคะ แต่ดูแล้วน่าจะมีเกี่ยวกับการเงินที่จะเข้ามาทุกวันด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังการเงินการบัญชีและการบุคคลนะคะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ไพ่ใบที่2เทพพระพิรุณนะคะ พระพิรุณความการสุขกายสบายใจนะคะ ช่วงนี้ออนไลน์หรือคำพูดของคุณนะคะ วาจาวาทศิลป์ดี เพราะฉะนั้นใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงิน เอาสื่อออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง เอาใช้วาจาให้มากขึ้นสักหน่อยนะคะ วาจาสิทธิ์นะคะ พูดดีก็เป็นสีแก่ตัวนะคะ ยิ่งพูดยิ่งรวย นะคะ เอาสื่อออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้อง การค้าขายจะดีในสัปดาห์นี้นะคะ ใครรอเงินอยู่อาจจะต้องรอสักหน่อยนะคะมันมีเกณฑ์อะไรที่แบบเรื่อยๆช้าๆช้าๆได้พร้าเล่มงาม หรือว่าช่วงนี้ถ้าคุณเริ่มทำอะไรนะคะ มันจะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ เหมือนการปลูกต้นไม้นะคะ ถ้าเราอยากให้ต้นไม้นั้นมั่นคง เราก็ต้องหรืออยากมีเงินเข้า เราก็ต้องเริ่มหว่านเมล็ดให้มันโตขึ้น เหมือนต้องเริ่มลงมือทำอ่ะในสิ่งที่คุณคิดไว้ ถ้าอยากทำก็ต้องลงมือทำแล้วจะมีเงินเข้าทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มได้นะคะ ไม่เริ่มก็ไม่มี อะไรเกิดขึ้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นต้องเริ่มนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยโอกาสความสมหวังครอบครัวนะคะ การเริ่มไม่ได้หรือว่าการอะไรที่ช้าๆอาจจะเกี่ยวกับครอบครัวมีอิทธิพลนะคะ ก็เลยยังเริ่มไม่ได้ มีความสับสนไม่แน่ใจ เอ๊ะ เอาไงดี อาจจะติดอยู่กับครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ ครอบครัวมีอิทธิพลเนาะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ พระเกศมงคล อย่างไรแล้วคุณก็จะมีผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางนะคะ หรือเดินทางแล้วจะดีนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองด้วยนะคะ เรื่องเงินก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มันก็มีใช้เรื่อยๆ สุขกายสบายใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีเงินงอกเงยก็ต้องเริ่มปลูก ต้องเริ่มทำนะคะ ประมาณนี้เกี่ยวกับการเงินนะคะ ความรักนะคะ เรามาดูความรัก ความรักสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร คนที่เกิดวันเสาร์ สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ความรักนะคะ พระนารายณ์ทรงสุบรรณเลยทีเดียวนะคะ ข้อตกลงเนาะไม่ว่าคุณจะอยู่ใน ความสัมพันธ์ไหนนะคะ อาจจะต้องอยู่กันแบบมีข้อตกลงสักหน่อยเนาะถึงจะอยู่กันได้นะคะ แต่ก็ตกลงกันได้นะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีเหตุผลนะคะไพ่ใบที่2พญาสุครีพนะคะ การเปลี่ยนแปลงปัญหาจุกจิกวุ่นวายใจมันก็มีได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเนาะเรื่องปัญหาต่างๆ เล็กๆน้อยๆจุกจิกนะคะ ก็อย่าจุกจิกจู้จี้ มากมายนักนะคะ อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยช่างเถอะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยพูดประโยคแบบนี้เยอะๆนะคะไพ่ใบที่3นะคะ พระสุรินลาหูนะคะ การมีอะไรที่แบบปิดบังซ่อนเร้นพูดไม่ได้บอกไม่ได้ หรือว่าความลับนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ คนโสดนะคะ ระมัดระวังคนที่เข้ามานะคะ คนที่เข้ามาอาจจะแบบเจ้าชู้สักหน่อย แล้วก็มีเรื่องใดที่ปิดบัง หรือว่าต้องดูสักหน่อยว่าเขามีคู่แล้วหรือยังนะคะ ไพ่ใต้สำรับไพ่พระเพลิงนะคะเรื่องที่แบบร้อนอกร้อนใจไม่ได้ดั่งใจนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อย่าใจร้อนนะคะใจเย็นๆนะคะทำอะไรด้วยความสุขุมรอบคอบใจเย็นๆนะคะเรื่องอะไรที่ร้อนๆหรือเรื่องจุกจิกบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องปล่อยวางบ้างนะคะแล้วความรักความสัมพันธ์ถึงจะไปได้ด้วยดีคืออย่าใช้ความใจร้อนน่ะต้องคุยด้วยเหตุและผลถึงจะ มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ